สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับทุกท่าน อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ เอาวันนี้เรามาหาหัวหน้าจร๊ยอีกแล้ว แต่มาไม่ได้เจอเจ้าปีศาจนะ เจอรถเกี่ยว วันนี้หัวหน้าจร๊ยมาขับรถเกี่ยวครับ เอามาถึงก็พอดีได้จอดเอาข้าว ลงใส่รถอยู่เพิ่งเสร็จ เอาตอนนี้กำลังจะเกี่ยวต่อครับ นี่ ช่วงนี้หัวหน้าจร๊ยมาหาหันขับรถเกี่ยวแล้ว ได้ข่าวว่า มีตัวแทนแล้วนะ มีตัวแทนมาขับรถ แมคโครเจ้าปีศาจแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ถามหัวหน้าจร๊ยหัวหน้าจร๊ยบอกว่าลูก ลูกทำไมขับเป็นเร็วแท้ อ้าวบอกว่าไม่เชื่อลองไปไปดูเลยว่าแกว่า เป็นลูกว่ะ แต่คนขับเจ้าปีศาจเรียกหัวหน้าจร๊ยว่าพ่อนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ ตอนนี้เราดูหัวหน้าจร๊ยเกี่ยวข้าวก่อนนี่ วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะหัวหน้าจร๊ย มาถึงก็ พอดีเอาข้าว ลงใส่หกล้อพอดี วันนี้แกจะเกี่ยวแถวนี้แหละละแวกนี้แหละ ช่วงนี้งานเยอะครับรถเกี่ยว ดูสไตล์แกเกี่ยวข้าวดิจะบูจะโหดเหมือน ขับแมคโครหรือเปล่า โหดมากไม่ได้นะจะข้าวเขา เหยียบข้าวเขาหมดไม่ได้ข้าวพอดี ดู เออเอาหมดทุกอย่างหัวหน้าจร๊ยเรา เมื่อคืนก็ได้ข่าวว่าเกี่ยวข้าวนะ เช้ามานี่จะเกี่ยวอีกแล้ว แต่นาแถวๆนี้โดยมากจะ แปลงไม่ใหญ่นะ หมายถึงว่าแปลงข้าวฮะที่ปลูกข้าวจะเป็นช่องเล็กๆเองนี่ กั้นน้ำเอาไว้ ไม่แปลงแบบโล่งกว้างมีคะนาไม่ใช่ไอ้นี่คะนามันทีแต่ถามว่ามันก็เยอะไหมเยอะนะนี่สุดลูกหูลูกตาเลยทุ่งนาข้าวที่หัวหน้าจร๊ยจะเกี่ยว แต่เป็นช่องเล็กๆล็อกเล็กๆครับ นะ เอา จะไปไหนต่อนะ โดดขึ้นโดดลงก็เลยเอาไอ้นานี่ยังไม่เอาไม่ไปไม่เสร็จเลยไปนู่นต่ออีกแล้วนี่ ดูดิเกี่ยวแต่ละอันนี่ ล้อมรอบไว้ก่อนนะแต่ตรงกลางยังไม่เกี่ยวนะ หรือว่ามันเป็นเทคนิคการเกี่ยวข้าวก็ไม่รู้ บุญรอดก็ไม่ค่อยรู้หรอกนี่โดดไปนานู้นอีกแล้วโดดไปแปลงนู้นอีกแล้ว โอ้โห ทำไมเกี่ยวเร็วจังอะ ดูนะ นี่ฮะ นาแต่ละพื้นก็จะมีขั้นกันนาครับเพราะอะไรกั้นพิธีเพราะอะไรกั้นน้ำครับ ถ้าทำเป็นแปลง กว้างๆใหญ่ๆเหมือน ภาคกลางอ่ะไม่ได้เพราะน้ำมันไม่ทั่วถึง ก็เลยต้องซอยไปเล็กๆเล็กๆๆไป ซอยเล็กๆครับเพื่อให้น้ำมันขังในนาอ้าวไปไหนกันนะ โอ้ ไอ้นี่ยังไม่แล้วเลยไปนู่นแล้ว สูตรไหนเนี่ยเกี่ยวเนี่ย ดูนู่นตาจะไปเอาอันไหนเนี่ย เอาด้านขวานี่เลย อ๋ออันนี้
ตัดนิดเดียว
อีกวีคหนึ่ง วันนี้หัวหน้าโจ้ยมาเกี่ยวกี่ไร่อะตา
ทีนี้
สี่ไร่ ไร่ละกี่บาท
หกร้อยสิบ
หกร้อยห้าสิบ โอ้เกี่ยวไร่ละหกร้อยห้าสิบสี่ไร่ อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อ
ก่อนไป
อ่ะครับ โอ้โดดยังกระกบเลยหัวหน้าโจ้ย ไอ้นี่มันรถเกี่ยวนะ เกี่ยวนู่น โดดมานานี่ไอ้นี่ยังไม่เสร็จเลย นู่นเดือเป็นสูตรของคนขับรถเกี่ยว บุญรอดก็ไม่เข้าใจนะ หรือจะมาเก็บตอนท้าย อ่ะวันนี้จะนั่งดูดูว่าจะได้หนูเปล่า ได้เกี่ยวข้าวได้ข่าวว่ามันจะมีหนูก็มีปลานะ แต่ดูดิน้ำไม่มีคุกคิกเลยคงจะไม่มีปลาหรอก น้ำแห้งหมด โอ้โหโอ้โห <laughs> โอ้โห ลูกพี่เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย นี่ยังดีนะข้าวยืน ไม่ใช่ข้าวล้มถ้าข้าวล้มก็หนักหน่อยข้าวยืนก็ไปได้เร็วครับ นี่ลึบ อ่า ต้องเก็บมุมก่อน ไม่เก็บมุมไม่ได้เดี๋ยวเหยียบข้าวนี่ แล้วค่อยหักไป นี่คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี รถเกี่ยวยอดนิยม ของคนชาวนา อืม ไร่ละหกร้อยห้าสิบ โอ้วันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้หลายไร่เหมือนกันนะ ถ้าลงงานแต่เช้ายังว่าแต่เกี่ยวข้าวเขาบอกว่าแต่เช้าไม่ได้ เพราะว่าน้ำค้างมันอยู่ในยอดข้าว ทำให้เกี่ยวแล้วมันติดตู้ เขาโดยมากเขาจะเกี่ยวข้าวกันช่วงสายๆ เย็นค่ำนั่นแหละ น้ำหมอกลงเมื่อไหร่ก็หยุดกันเมื่อนั้นรถเกี่ยวข้าว มีหนูไหมวันนี้มีหนูไหม มีหนูนะไม่ใช่มีอีหนู เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วเจ้านี้สี่ไร่โอ้โหแป๊บเดียว มาลงงานตั้งแต่สามโมงเช้า นี่จะเสร็จแล้ว เหลือนี่หน่อยหนึ่งนู่นหน่อยหนึ่ง อยู่ใกล้ๆ กับรถหกล้อขนข้าว แถวนี้ก็เป็นหมู่บ้านแถวบ้านหัวหน้าจร๊ยนะ เพราะว่าบ้านหัวหน้าจร๊ยห่างจากนี่ไปก็ประมาณ สามร้อยเมตรได้แล้วมั้ง ประมาณแหละอยู่ใกล้ๆบ้านมาเกี่ยวใกล้ๆบ้าน โอ้ข้าวยืนแล้วไม่เกี่ยวง่ายเนาะเกี่ยวไวเลยเดินอย่างเดียวปับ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 เดียว อ้าว ไปแล้ว ไวดีเหมือนกันนี่ถ้าเป็นรถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่นี่ขนาดนี้นี่ผมว่า เดินวนไม่กี่รอบหรอกก็หมดแล้ว นี่ คนเกี่ยวข้าวก็เริ่มมาตามอีกแล้วเหมือนกัน ตามาต่อมาตามเหมือนกันรอคิวกัน ช่วงนี้รถเกี่ยวนี่ รถเกี่ยวนี่มันดีตรงที่ว่าไม่ต้องหางานให้มากครับ หาแค่ทีเดียวแค่แหละมันก็จะไปของมันโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปหาให้มันมากเหมือน อาชีพแมคโครครับอาชีพแมคโครนี่ต้องหางานนะ รถเกี่ยวนี่ไปลงที่ใดที่หนึ่งปุ๊บเดี๋ยวมันไปของมันเองอัตโนมัติเดี๋ยวคนนู้นก็มาตามคนนี้ก็มาตาม เผลอๆได้เหล้าได้ข้าวกินฟรีอีก แต่อาชีพแมคโครทุกวันนี้ ซื้อกินเองนะ เออเออเออ ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนใครมีแมคโครนี่โอ้โห ชาวบ้านนี่ต้องรอเลยนะแท่นเหมือนรถเกี่ยวนี่แหละ ต้องเตรียมเหล้าเตรียมไก่ไว้ให้เลยนะ ขุดบ่อแต่ละบ่อแต่ทุกวันนี้ล่ะหากินเอาเองครับอาชีพแมคโคร ไม่เหมือนเมื่อก่อน มีส่วนน้อยครับที่จะได้เหล้าได้ไก่จากเจ้าของที่ แต่รถเกี่ยวนี่ยังดีนะ ยังมีเหล้ามีไก่มีกับข้าวให้กิน บางทีก็มีฮอดก้อยเนื้ออีกต่างหาก มีเนื้อ มีต้มไก่โอ้ยมีเหล้า ช่วงเกี่ยวข้าวก็อย่างเงี้ยแหละ ต้องเอาใจฮะไม่งั้นละไม่ได้เกี่ยว รถเกี่ยวมันเยอะจริงอยู่แต่เวลาช่วงข้าวมันสุกเนี่ยมันสุกพร้อมกัน ทีเนี้ยเขาก็จะเลือกแต่เพาะข้าวคนที่ยืน พื้นที่กว้างๆรถเกี่ยวนะไม่ว่าใครอาชีพใครก็เหมือนกันแหละเขาก็ต้องเอาที่มันง่ายก่อน ไอ้คันไหนที่คันนาเล็กๆข้าวล้มๆอ่ะ โอ้ย นาน ถ้าสุกพร้อมเขานะ นอกจากจะให้ราคาเขาเพิ่ม เขาจะรีบมาเกี่ยวให้เราเลย นี่ประสบการณ์เท่าเท่าที่บุญรอดรู้มานะ อ่ะ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูหัวหน้าจร๊ยเรา วางมุงกี มาจับรถเกี่ยวเกี่ยวข้าวให้ดูกันได้เห็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ